อิชิอิตอบแล้วอนาคตจะคุมบุรีรัมย์ต่อหรือไม่ หลังมีข่าวลือหนักมาก คลิปนี้มีคำตอบ รวมถึงจับตาอนาคตทริสตองโด ไทยลีกหรือไปยุโรปเดี๋ยวรู้กัน ก่อนเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ Channel ต้องซุยมีเรื่องราวดีๆสำหรับคอฟุตบอลไทยอย่างพวกเรานะครับ คุ้มครบจบในแพ็คเดียวรวมที่สุดแห่งความบันเทิงระดับพรีเมียมแพ็กเกจใหม่จาก สาม บี บี GIGATV นะครับด้วยเน็ตบ้าน สาม บี บี ความเร็ว หนึ่ง กิกะบิต ที่มาพร้อมกับเน็ตมือถือจาก เอ ไอ เอส ความเร็วเต็มสปีด สิบ กิก พร้อมยกขบวนแห่งความบันเทิงไร้ขีดจำกัด จากบริการสตรีมมิ่งชั้นนำระดับโลก แล้วก็เชียร์ฟุตบอลไทยให้มันสุดใจกับรายการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทย แล้วก็ไทยลีกครบทุกแมตช์นะครับ สมัครแพ็กเกจใหม่จาก สาม บี บี GIGATV ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สาม บี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ผมแนะนำแพ็กเกจนี้เลยนะครับ สาม บี บี GIGATV Family Plus คุ้มยิ่งกว่าคุ้มดูฟุตบอลไทยลีก ฟุตบอลทีมชาติไทยแบบจัดเต็มไปสมัครและรับชมกันได้เลยครับ ในคลิปนี้นะครับไปจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกเกี่ยวกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อย ทีมจ่าฝูงฟุตบอลไทยลีก ทีมปัจจุบันนะครับ อย่างที่ทราบบุรีรัมย์ตอนนี้เนี่ยฟอร์มการเล่นแข็งแกร่งอย่างมากนะครับ ภายใต้การคุมทัพของอิชิอิโค้ชญี่ปุ่นนะ ทั้งเรื่องของความฟิตที่ต้องบอกว่ามีมากกว่าทีมอื่นนะครับ เกมลุกเกมรับที่ลงตัว โดยเฉพาะแนวรุกสุภชัยโบลิงกิ ดุมบูย่า สุพนัทเหมือนตาเนี่ยกำลังเข้าฝักแล้วก็มีบอลจากพี่อุ้มธีราทรที่คอย support เพื่อร่วมทีมอยู่ตลอดนะครับทำให้บุรีรัมย์เป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับ แต่ทว่าในช่วงที่ผ่านมาถ้าใครได้ติดตามข่าวสารฟุตบอลไทยลีกเนี่ยมันมีข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของมาซาทาดะอิชิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่น ของบุรีรัมย์เนี่ยว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อกับบุรีรัมย์หรือเปล่าในช่วงเลกที่สองนะครับเป็นข่าวลือที่หนาหูมาอย่างมาก เพราะว่าสัญญาของอิชิกับบุรีรัมย์ใกล้จะหมดลงแล้ว น่าจะไม่ได้มีการต่อสัญญากันออกไป ซึ่งมันก็เป็นข่าวลือที่ที่แฟนบอลบุรีรัมย์ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็จับตามอง ซึ่งแฟนบอลบุรีรัมย์เนี่ยเขาไม่อยากให้อิชิไปไหนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าโหทำทีมดีขนาดนี้ ล่าสุดนะครับเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะทางฝั่งมาซาทาดะอิชิอินะครับได้ออกมาเผยถึงอนาคตของเขากับทีมบุรีรัมย์นะครับผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อิชิโพสต์เลยนะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยยังมีความสุขดี และยังมีสัญญากับบุรีรัมย์อีกหลายปี นี่คือความจริงและเขาต้องการคว้าแชมป์อีกหลายๆรายการกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อความสุขของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ต่อไปหลังจากนี้นะครับเท่ากับว่าสยบข่าวลือทุกอย่างว่าอิชิอิจะย้ายไปคุมทีมนู้นทีมนี้จะไม่ได้ต่อสัญญากับบุรีรัมย์อิชิอิยังคงอยู่กับบุรีรัมย์นะครับเพราะเหมือนว่าสัญญาของเขาอ่ะยังมีอยู่และน่าจะขยายสัญญาออกไปอีกและตอนนี้อิชิกำลังได้ใจนักเตะบุรีรัมย์แบบจัดเต็มนะครับทุกคนมั่นใจในฝีมือของอิชิอิซึ่งผมมองว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับบอลกำลังดีแบบนี้ยังไงก็ต้องสานต่อนะครับโหแล้วอิชิ โค้ชระดับนี้ครับแชมป์เจลีกแล้วระดับญี่ปุ่นก็การตีนะครับว่าประสบความสำเร็จและเห็นได้ชัดว่าบุรีรัมย์ตอนนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ยาวๆนะครับผมมองว่าในไทยลีกเนี่ยอิชิพาบุรีรัมย์เนี่ยพาพามาถึงจุดสุดยอดได้แล้วโอ้โหแข็งแกร่งจริงๆนำเป็นจ่าฝูงโอกาสเป็นแชมป์ก็ค่อนข้างสดใสคราวนี้รอเวทีฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกซึ่งผมอยากจะเห็นอย่างมากว่าอิชิอิจะพาบุรีรัมย์สู้กับทีมในเวทีเอเชียเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่น่าติดตามแบบสุดๆจริงๆนะครับแต่แน่นอนนะครับจะได้เห็นอิชิคุมบุรีรัมย์ยาวๆเพราะโอ้โหไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนนะครับฟอร์มดีแบบนี้นักเตะก็มีความสุขกับสไตล์การทำทีมของอิชิทางบอร์ดบริหารของบุรีรัมย์ก็มีความสุขเห็นได้ชัดเพราะอิชิเขาเขาเก่งแล้วก็ทำทีมดีจริงอ่ะก็ต้องยอมรับผลงานมันเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ เป็นสามแชมป์ปีนี้ก็ยังหวังสามแชมป์อีกนะครับรอดูฟุตบอลเอเชียแล้วก็บุรีรัมย์ในเลกที่สองจับตาพวกเขาให้ดีนะครับผมมองว่าพวกเขาอาจจะมีการเสริมทัพเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมทั้งนักเตะไทยและนักเตะต่างชาตินะครับเพราะพวกเขาเนี่ยอยากจะทำให้ทีมแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมทั้งที่ตอนนี้ก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับจับตามองให้ดีนะผมว่าบุรีรัมย์ช่วงเลกที่สองน่าจับตามองทั้งตัวไทยและก็ตัวต่างชาตินะครับอ่ะพอเห็นแบบนี้แฟนบอลบุรีรัมย์คิดเห็นยังไงมีความสุขแค่ไหนนะครับที่อิชิยืนยันแล้วอยู่บุรีรัมย์ต่อแน่นอนคุมทีมต่อยาวๆแฟนบอลคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแต่ผมเชื่อว่านี่คือแนวทางที่ถูกต้องและยังไงซะยังไงก็ต้องอยู่ต่อครับผลงานของทีมเป็นแบบนี้เอออ่ะติดตามกันแฟนบุรีรัมย์คอมเมนต์เข้ามากันได้ครับนัดต่อไปบุรีรัมย์เนี่ยจะเจอกับทางฝั่งของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในวันศุกร์นี้นะครับถ้าเกิดบุรีรัมย์สามารถเอาชนะราชบุรีได้นะครับ บอกเลยว่าพวกเขามีโอกาสเป็นแชมป์ไทยลีกสดใสแน่นอนนะครับเพราะว่าราชบุรีคือรองจ่าฝูงและตอนนี้คะแนนของบุรีรัมย์ก็นำราชบุรีพอสมควรถ้าชนะอีกเนี่ยโอ้โหเป็นสิบแต้มอะที่จะนำนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะบุรีรัมย์ได้เล่นในบ้านด้วยเดี๋ยวค่อยมาพรีวิวกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้เรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ประมาณนี้แล้วกันครับ อาจากนั้นไปต่ออีกหนึ่งข่าวที่ต้องบอกว่าโคตรจะน่าสนใจในตอนนี้นะครับ ทริสตองโดนะครับแบ็คขวาทีมชาติไทยของ True Bangkok United อย่างที่ทราบว่าทริสตองโดกำลังจะหมดสัญญากับ True Bangkok และเกมนัดเจอเมืองทองเนี่ยอาจจะเป็นนัดสุดท้ายของทริสตองโดกับ True Bangkok ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีการต่อสัญญากันออกไป ทำให้ตอนนี้ทริสตองโดพูดตามตรง เนื้อหอมอย่างมากนะครับ เพราะนี่ก็คืออีกหนึ่งแบ็คขวาเบอร์ต้นๆของวงการฟุตบอลไทยแล้วก็ติดทีมชาติไทย สำหรับผมทริสตองโดเขามีมาตรฐานที่ดีนะโดยเฉพาะการเล่นเกมรับในปีนี้ที่แข็งแกร่งมากขึ้น แต่เกมรุกอาจจะต้องปรับโดยเฉพาะจังหวะเปิดบอลที่ยังแก้ไม่หายนะครับทริสตองโดเล่นลีกไหน ในไทยลีกก็ได้อยู่แล้วเล่นทีมไหนก็ได้แต่ล่าสุดทริสตองโดนะครับมันมีข่าวมาว่าทริสตองโดมีโอกาส ที่จะได้ไปค้าแข้งในยุโรปนะครับ มีสโมสรจากไซปรัสให้ความสนใจและอีกหนึ่งสโมสรที่มีความเป็นไปได้สูงมากๆที่ทริสตองโดอาจจะได้ไปเล่น คือสโมสรจากอาเซอร์ไบจานอย่างคาราบักดีกรีแชมป์ลีกอาเซอร์ไบจานเก้าสมัยนะครับเขามีรายงานนะครับว่าคาราบักกำลังเจรจากับทริสตองโดอย่าง จัดเต็ม หวังจะดึงทริสตองโดไปเล่นเพราะเขาชื่นชอบในฝีเท้าและตอนนี้แฟนบอลคาราบักเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี ของทริสตองโดเยอะมากๆผมคิดว่ามีโอกาสที่ทริสตองโดจะได้ไปนะครับเพราะรายงานจากพี่เต้ตัวดูบอลไทยก็มาบอกนะครับว่าทริสตองโดอยากจะกลับไปเล่นในยุโรปอีกหนึ่งครั้งเออผมเชียร์นะผมว่าทริสตองโดยังเล่นได้อยู่อ่ะแล้วด้วยวัยด้วยอายุที่ยังไม่ได้อายุเยอะมากอ่ะ การกลับไปยุโรปอีกครั้งก็ไม่สายและถ้าไปอยู่ในทีมใหญ่อย่างคาราบักในลีกอาเซอร์ไบจานและได้เล่นเนี่ยสุดท้ายทริสตองโดกลับมาทีมชาติไทยก็ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับก็รอติดตามแต่ก็มีอีกหนึ่งรายงานนะครับว่าตอนนี้ก็มีหลายทีมดังในไทยลีกซึ่งเป็นทีมหัวตารางก็อยากได้ทริสตองโดเหมือนกันและพร้อมจะเจรจานะครับก็รอดูว่าอยู่ที่ว่าทริสตองโดจะตัดสินใจยังไงจะอยู่ไทยลีกต่อหรือจะไปยุโรปอันเนี้ยรอติดตามให้ดีนะครับผมบอกเลยว่าน่าสนใจสำหรับอนาคตของทริสตองโดนี่เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่ผมชื่นชอบนะครับด้วยสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่ง บู๊ทะลุดุดันก็รอดูนะครับไทยลีกก็ได้ลีกยุโรปก็ได้ สำหรับทริสตองโดเพื่อนๆคิดว่าทริสตองโดจะย้ายไปอยู่ทีมไหนลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับอาคลิปนี้ประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยรวมไปถึงนะครับผมจะทิ้งท้ายคลิปนี้ด้วยการขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อย่าง สาม บี บี Giga ที วี นะครับต้องบอกว่าตอนนี้เขาจัดแพ็กเกจแบบสุดๆนะครับ คือตอนนี้เนี่ย สาม บี บี Giga ที วี เนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มให้คนที่มาใช้บริการนะครับมีเน็ตบ้าน สาม บี บี ความเร็ว หนึ่ง กิกะบิต พร้อมกับเน็ตมือถือจาก เอ ไอ เอส ความเร็วเต็มสปีด สิบ กิกนะครับแล้วก็คอฟุตบอลไทยลีกเนี่ย ไปดูกันได้เขามีโปรโมชั่นดีมากนะครับเป็นโปรโมชั่น สาม บี บี Giga ที วี Family Plus ราคา เจ็ด ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สามารถได้รับความบันเทิงจากสตรีมมิ่งชั้นนำแล้วก็ได้ใช้ เอ ไอ เอส Super Wi-Fi ได้ไม่จำกัด รวมไปถึงนะครับ รับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทย และไทยลีกได้ครบทุกแมตช์เลย แล้วก็พร้อมรับชมบริการจาก เอ ไอ เอส Pay Family รับชมช่องพิเศษในแอปพลิเคชัน ไปสมัครแพ็กเกจใหม่จากทาง สาม บี บี Giga ที วี ได้นะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท สาม บี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ไปครับ ขอฟุตบอลไทยไปอุดหนุนกันได้ จะได้ดูทั้งทีมชาติไทย แล้วก็ฟุตบอลไทยลีกกันแบบจัดเต็มนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะ ใน channel ต้องซุยก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วย ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ